สวัสดีเพื่อนนักเทรดนะครับ ตลาดคริปโตนะตอนนี้นะร้อนระอุมากๆนะครับ Binance US มีการประกาศระงับการฝากถอน USD ทั้งหมดนะครับวันสุดท้ายวันที่ 13 มิถุนายนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมไปเช็คอย่าลืมไปถอนกันนะครับแล้วก็มีข่าวลือทางฝั่งของประธานกลตคุณแกรี่เกนสเลอร์ที่มีการเปิด position ฝั่ง short ไว้ 2.5 million นะก่อนที่จะมีการฟ้อง Binance กับทาง Coinbase นะครับซึ่งทำให้ในฝั่ง Bitcoin เนี่ยยังทรงๆอยู่แถวประมาณ 26,400 อยู่เอาคอยบางตัวเนี่ยรูดลงมา 3-4% เลยนะครับตลาดตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวรีบไปดูกันในคลิปครับก่อนไปเริ่มเนื้อหากันนะครับอยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับรวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับคนละหนึ่งคอมเมนต์นะจะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับและถ้าใครที่อยากจะเข้าไปคุยกันต่อในฝั่งเทคนิคสามารถเข้าไปในฝั่ง Live Chat ในฝั่ง Discord ได้เลยนะครับก่อนอื่นอยากให้เพื่อนดูในฝั่งของ Fear and Greed Index ก่อนนะว่าเมื่อวานอยู่ที่ 50 ใช่ไหมตอนนี้เริ่มเบนมา 49 ละก็เข้ามาในโซนที่แบบเริ่มกลัวละนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้ยังไงนะครับซึ่งตรงนี้มีประเด็นเนาะในฝั่งของ Binance ในฝั่ง Coinbase ในฝั่งของ Binance US ล่าสุดเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางฝั่ง CZ บอกว่าไม่ต้องกังวลนะ SEC เขาทำตาม process ของเขานะครับมันไม่มีอะไรที่ต้องกังวล เรื่องการฝากถอนเป็นได้ปกตินะครับแล้วก็ไม่ต้อง FUD กันนะเขาขอร้องนะครับประมาณนั้น ซึ่งเมื่อวานเนี่ย Binance US ก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่าตอนนี้มีการระงับนะการฝากถอน USD ที่เป็นเงิน fiat นะครับท่านเพื่อนที่มีดอลลาร์อยู่ใน Binance US เนี่ยต้องรีบไปถอนกันนะเพราะว่า deadline สุดท้ายวันที่ 13 นะครับเหลือแค่ 3 วันเท่านั้น แล้วก็คู่เหรียญที่ใช้ในการเทรดเทียบนะกับ USD เนี่ยจะทำการถอนออกหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น BTC หรือว่าเหรียญต่างๆนะครับที่เป็นเทียบกับดอลลาร์โดยตรงเลยนะครับเทียบกับ fiat โดยตรงเลยนะครับซึ่งมันจะต่างกับที่เราเทรดอยู่ ที่มีการเทียบกับตัว stable coin ต่างๆนะครับอันนี้เพื่อนๆจะต้องทำการ recheck ให้ดีนะซึ่งประกาศตรงนี้เขามีการบอกว่าทางSEC เนี่ยมีการกลั่นแกล้งนะแบงค์ที่เป็น partner นะครับกับทาง Binance US นะครับไม่ให้สามารถเขาเรียกว่า flow เงินในการฝากถอนได้แล้วนะครับเพราะตอนนี้มีการฟ้องร้องกันอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะว่าเขาจะ work งานของส่วนนี้กันยังไงต่อนะครับในฝั่งของMICA นะยุโรปนะก็มีข่าวดีอันนึงนะครับที่ทาง CZ เขามีการทวิตขึ้นมาบอกว่าทางยุโรปมีการเปิดรับนะครับคริปโตมากขึ้นแล้วนะตอนนี้หลังจากที่มีปัญหาในฝั่งสหรัฐนะครับก็คิดว่าในฝั่งคริปโตเนี่ยน่าจะทำให้ตัวเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยมัน growth ขึ้นมาได้นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะต้องรอระยะเวลานะประมาณ 12-18 เดือน นะครับเดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นข่าวดีอันนึงแล้วกันในช่วงระหว่างที่มีข่าวร้ายอยู่นะฮะซึ่งเมื่อวานเนี่ยมีข่าวลืออันนึงก็คือทางฝั่งของประธานกลตนะครับคุณแกรี่เกนสเลอร์นะมีการเปิด position ฝั่ง short ก่อนที่จะมีการฟ้องร้องในฝั่ง Binance กับทางฝั่ง Coinbase นะประมาณ 2.5 ล้านเหรียญนะครับอันนี้จะเป็นข่าวลือนะซึ่งยังไม่มี เนื้อหาหรือว่าคนที่มาเปิดประเด็นที่เป็นเนื้อหาจริงๆให้ดูนะครับซึ่งทางฝั่ง Coinbase เนี่ยเขาบอกว่าเขามีหลักฐานเนี่ยเขาบอกเขามีหลักฐานที่ทางคุณ แกรี่เนี่ยเปิด position ฝั่ง short ไว้นะครับถ้าเกิดเปิดไว้จริงๆเนี่ยก็น่าจะอิ่มเหมือนกันนะเพราะว่าตลาดก็รูดลงมาในฝั่งคริปโตค่อนข้างเยอะเลยนะครับณตอนนี้ตลาดเป็นไงบ้างไปดูกันนะครับ BTC เนี่ย ยังทรงๆอยู่นะแถวประมาณ 26,300 นะครับก็ยังอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับถ้าดูจากในภาพ day ที่มีการปิดมาตอนช่วง 7 โมงเนี่ยแท่งมันก็ยังแบบลังเลลังเลอยู่นะยังไม่ได้มีการเลือกทางอะไรเกิดขึ้นนะครับในฝั่งของ wave เนี่ยที่เรามองว่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับหลังจากนี้ขึ้นมาเป็น wave 5ใช่ไหมก็ยังตึงๆอยู่ยังไม่ได้มีการ confirm อะไรว่าจะปรับตัวขึ้นไปนะครับซึ่งแนวต้านแรกเลยก็คือแถวมา 27,400 แถวนี้ ต้องทำการเบรกขึ้นไม่ได้นะครับแล้วก็แถวประมาณ 28,000 ที่เป็นต้านเก่าด้านบนนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูกันเนาะถ้าเกิดเราดูในภาพย่อยๆนะครับตอนนี้มันก็จะมีแนวรับแนวต้านอยู่ประมาณ 2-3 ส่วน นะครับส่วนแรกเลยที่เมื่อกี้เราพูดไปก็คือขา4นะที่มันมีการปรับตัวลงมาเป็น1ขึ้น2นะครับลงมาเป็น3แล้วก็มี4ตรงนี้ให้เราเห็น sideway ถูกไหมก่อนที่จะ dip ลงมาเป็น5ซึ่งถ้าเกิดจะปรับตัวเป็น uptrend จริงเนี่ย ขา4ตรงเนี้ย <coughs> ต้องทำการเบรกขึ้นไปให้ได้นะครับซึ่งแนวการเทรดตรงนี้มันยังอยู่ครึ่งทางอยู่ที่เราคุยกับเพื่อนแล้วก็ในฝั่งของตัวห้อง OK Signal เนี่ยเรายังไม่ได้มีการเปิด position อะไรเลย รออยู่เหมือนกันนะครับรอให้มันปรับตัวขึ้นไปแถวโซนนี้แล้วมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นไหมนะครับค่อยเปิด position ฝั่ง short ลงมาเพราะว่ามันจะมีต้านที่ค่อนข้างสำคัญเลยตรงนี้ ที่ขึ้นไป test ละมันไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้ นะครับก็ยังอยู่ครึ่งทางอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเราดู risk reward เนี่ยมันครึ่งทางจริงๆนะมันประมาณ1ต่อ1เนี่ย การที่เราอยู่เฉยๆอาจจะดีกว่านะครับเนี่ยมัน 0.8 เอง ratio 0.8 แต่ถ้าเกิดมีการ drop ลงมาด้านล่างมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นตรงนี้สามารถเปิดขึ้นไปเล่นด้านบนได้นะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของ wave การปรับตัวลงลึกซึ่งผมคิดว่าเริ่มมีเปอร์เซ็นต์ละเริ่มมีเปอร์เซ็นต์ละในการที่จะเป็นเคสนี้ได้อาจจะมีการกระชากเกิดขึ้นแล้วก็ลงมาลึกๆอีกทีหนึ่งซึ่งการสวิงแบบนี้ เป็นขาในการขึ้นขา B นะครับที่ค่อนข้างชัดเจนเพราะว่ามันจะปรับตัวแบบว่าลังเลลังเลแล้วก็ break high ต่อนะครับซึ่งลักษณะ wave ของมันจะเป็น3ขาในการขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูกันก็จะมีแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญเลยแถวประมาณ 29,500 แถวนั้นนะครับที่ไม่ควรเบรกทะลุขึ้นไปถ้าวิ่ง3ขาแล้วไม่เบรกทะลุตรงนี้มีการกลับตัวเกิดขึ้นน่าจะมีสัญญาณการเกิดนะครับเคสนี้เกิดขึ้นได้ค่อนข้างสูงเลยก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆแล้วกันนะฮะคราวนี้ในฝั่งของตลาดอื่นๆนะครับดาวโจนส์เมื่อวานปิดไป43จุดนะครับ NASDAQ นะครับปิดไป43เหมือนกันนะทองคำนะครับยังทรงๆอยู่นะถ้าเกิดมีการเบรก1978 ขึ้นมาเนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่ควรจะต้อง stop loss หรือมีการ run trailing stop ลงมานะครับในฝั่งของ DXY นะครับยังมีการดีดกลับขึ้นไปนิดนึงนะเมื่อวานโดนกดลงมาต่ำกว่าเส้น EMA 26 ตรงนี้นะครับซึ่งเขาก็จะมีแนวรับด้านล่างเลยแถวประมาณ101 ตรงนี้ นะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่ง altcoin กันบ้างว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับ altcoin ที่ดูน่าเป็นห่วงนะก็ OP ยังดูปกติอยู่ นะครับเพราะว่า การปิดของเขาลงมาเนี่ย ยังเป็นตัวแท่งเทียนที่ยังลงมาเบาๆอยู่ แล้วคนก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่ละ รวมถึงมีสัญญาณ divergence ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยตอนนี้นะครับ น่าสนใจมากๆในการที่จะเข้าไป bet ในการเทรดนะครับสำหรับ OP นะ ซึ่งเดี๋ยวจะหาจังหวะในการกลับตัวใน time frame เล็กๆอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เรา mark ไว้ SAND นะครับเป็นไง SAND อาการไม่ค่อยดีนะ หลังจากที่ผมบอกว่ามันมีการเบรกแท่งนี้ลงมา อันนี้เราควรจะต้องโดดก่อนนะไอ้แท่งสีส้มตรงเนี้ย เส้นเนี้ยเบรกลงมานะครับ อันนี้ก็ต้องโดดก่อนเพราะว่าทรงการขึ้นมันค่อนข้างเป๋ไปนะนั่นเพื่อนลองดูเนี่ย trend line การขึ้นในภาพเล็กเนี่ยมันเป๋ไปละนะครับ อาจจะต้องรอจังหวะในการกลับตัวใหม่ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องรอดูว่าเฮ้ยเริ่มมีการกลับตัวหรือเปล่า หรือว่าจุดที่น่า bet อาจจะเป็นจุดล่างเลย นะครับ 0.39 อะไรแถวนี้นะครับ ซึ่งเรามีการเก็บ spot ไว้นะ future ยังไม่ได้ทำการเทรดอะไรเลย ก็มีการเทรดเก็บระยะตรงนี้ได้มานิดนึงนะครับ XRP นะครับ รอบนี้ดูค่อนข้างโอเคเลยนะ ปรับตัวทรงดูค่อนข้างดี แต่ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณ divergence ให้เห็นต่อแล้ว เพราะว่ามีการ break high ขึ้นไปแต่ไม่สามารถทะลุตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วก็คนเนี่ยไปโฟกัสในฝั่ง XRP กันเยอะเลย ว่าเฮ้ยประเด็นของตัว Binance เป็นแบบนี้นะครับ ทางฝั่ง Coinbase เป็นแบบนี้ คนจะหันมาเทรดในฝั่ง XRP กันเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน คนเริ่มมอง XRP ดีเกินไป ผมว่านะแล้วก็ไม่ยอมเบรกตัวแนวต้านตรงนี้ ถ้าใจดีเนี่ยควรจะต้องเบรกไปแรงๆเลย แต่ไม่ยอมเบรกนะครับ ยังตึงๆ ยื้อๆกันอยู่นะฮะ CSZ เป็นหนึ่งตัวนะครับที่มีพี่เขาคุยมานะวันนั้นนะ ก็drop ลงมาแตะนะครับตัว low ด้านล่างแล้ว low ที่เป็นแนวรับก่อนหน้านะครับ 0.08 นิดๆนะ drop มาแตะละ อันนี้ก็เป็นจุดที่น่า bet เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดหลุดลงไปแล้วปิดแท่งไปเลยก็ต้อง bye bye แยกย้ายนะครับ ในฝั่ง DOT มีตัวเดียวนะที่กลับขึ้นมาเขียว กลับขึ้นมาเขียวนะแต่ก็ยังไม่ทำการหลุดตัวแนวรับก่อนหน้าลงมาด้วยนะครับ 0.0623 ตรงนี้ยังไม่หลุดลงมา ก็ถือว่าเป็นตัวที่สวยตัวหนึ่งเลยนะ น่าสนใจนะครับในฝั่งของ ETH ดูนิดนึงนิดละกันว่า ETH เป็นไงบ้าง ETH เนี่ย ผมมองเมื่อเทียบกับ BTC นะ ดูมีความแข็งแกร่งมากกว่านะ เพราะว่าสามารถยืนบนเขาเรียกว่าตัวแนวรับตรงนี้กล่องนี้ได้นะครับ ยังยืนอยู่ได้นะครับ แล้วก็แตะแตะแตะแล้วก็ยืนแล้วก็ยกแล้วก็เบรกขึ้นมานะครับ ถ้าให้ดีเนี่ยควรจะต้องเบรกแถวประมาณ 1,900 ขึ้นไป นะครับ เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยทางฝั่ง ETH ไม่ได้ถูก list เข้าไปในการฟ้องของ SEC ในรอบนี้ด้วยนะครับ เลยทำให้ทรงกราฟดูดีกว่าตัวอื่นนะ ก็เป็นตัวที่น่ามอนิเตอร์หนึ่งตัวนะครับติ๊กไว้ก่อนนะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัวDiscord นิดนึงว่าถ้าเพื่อนอยากเข้ามาแจมในห้อง OK Signal กันเนาะก็สามารถเข้ามากรอก UID ในนี้นะครับ เมื่อวานก็มีคนกรอกกันหลายคนเลยนะ แล้วเดี๋ยวน้องเขาจะให้ยศนะครับในการเข้าไปในห้อง OK Signal แล้วก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลด OKX File ในเรื่องการคำนวณความเสี่ยงในเรื่องการคำนวณพอร์ตภาพรวมได้ด้วยนะครับ ซึ่งห้อง OK Signal เนี่ยเราจะมีการอัปเดตนะครับ position เรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดมาประมาณ 2 วันแล้วนะ เพราะว่ารอตลาดนะครับให้ไปอยู่ในกรอบที่น่าสนใจหรือว่า risk reward ที่โอเคก่อนนะครับ และเพื่อนที่มีการ register OKX ผ่านลิงก์ของลองทุนนะครับ จะสามารถ ลุ้นรับนะนี่ให้เพื่อนดูนิดนึงเสื้อยืดนะครับแล้วก็เสื้อฮู้ดทั้งหมด35ตัวซึ่งเดี๋ยวเราจะประกาศนะครับสิ้นเดือนเนี่ยเราจะมีการ spin นะ สุ่มแจกกันว่าใครจะได้นะครับ35 คนตรงนี้ในห้อง Discord นะครับก็อย่าลืมมาแจมกันแล้วกันส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราคุยกันหลายประเด็นเลยนะหลักๆคือทางฝั่งสหรัฐนะครับมีการเล่นงานนะ Exchange ในประเทศค่อนข้างหนักเลยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Binance US Coinbase นะครับ Binance US มีการประกาศล่าสุดไปแล้วเมื่อวานระงับการฝากถอน USD นะครับสิ้นสุดวันที่ 13 นี้เพื่อนๆอย่าลืมไปเช็คเงินในนั้นกันสำหรับคนที่เทรดกันอยู่นะครับแล้วก็อย่าลืมถอนกันออกมานะผมแนะนำให้ถอนดีกว่าเพราะว่าเรามี case study ในฝั่ง FTX กันมาละผมเองก็ถอนไม่ทันเสียเงินไปหลายแสนเหมือนกันนะครับในฝั่งระเบิดลูกถัดไปก็คือในฝั่ง Coinbase นะต้องรอดูกันว่าจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้แบงค์ที่มีการ connect กันหรือเป็น partner กันสำหรับ Exchange เนี่ยก็โดนกลั่นแกล้งแล้วนะก็ไม่สามารถถอนเงินฝากเงินกันได้แบบ directly เหมือนเดิมละอาจจะต้องทำผ่านคริปโตกันเป็นหลักละถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ